ขูดต้นไม้หาเลขเด็ด ผมเป็นคนต่างจังหวัด โตมาในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องผี เรื่องสิ่งลี้ลับ โดยเฉพาะเรื่องเลขเด็ด ทุกครั้งที่ใกล้วันหวยออก บรรยากาศในหมู่บ้านจะคึกคัก มีทั้งคนมาขอโชคจากศาลเก่า จุดธูปตามต้นไม้ใหญ่ หรือแม้แต่ไปขูดหาเลขเด็ดตามตะเคียน บางครั้งผมก็แอบหัวเราะว่ามันเป็นแค่ความเชื่อ แต่วันหนึ่ง ผมได้เจอกับตัวเอง จนไม่กล้าลบหลู่เรื่องนี้อีกเลย คืนก่อนวันหวยออก ผมกับเพื่อนสนิทชื่อบอย ถูกชวนไปขูดเลขที่ต้นโพธิ์เก่า ต้นใหญ่มาก ยืนตระหง่านอยู่ข้างวัดร้างกลางทุ่งนา ต้นไม้ต้นนี้ คนแก่เล่าว่า มีวิญญาณผู้หญิงตายทั้งกลมผูกคอตายอยู่ และชอบให้โชคคนที่ศรัทธา แต่ก็มีคำเตือนว่า อย่าไปลบหลู่เด็ดขาด คืนนั้น เราถือไฟฉายกับแป้งฝุ่น เดินเข้าไปกลางทุ่งนา เงียบจนได้ยินเสียงแมลงร้องระงม ต้นโพธิ์สูงใหญ่ท่ามกลางความมืด เหมือนกำลังมองเรากลับมาอย่างไม่พอใจ ผมรู้สึกขนลุกตั้งแต่ยังไม่ทันทำอะไร บอยหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า "คืนนี้กูขอให้ได้รวยทีเถอะ" จากนั้นก็เริ่มเอาแป้งลูบไปตามลำต้น เสียงเสียดสีของฝ่ามือกับเปลือกไม้ดังแกรกๆ ในความเงียบ ผมส่องไฟฉายให้ มองเห็นลายแป้งที่ค่อยๆ ขึ้นเป็นรอยขาวบนเปลือกไม้ ทันใดนั้นเอง ผมได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงกระซิบเบาๆ ข้างหู "ดูดีๆ นะ" ผมหันขวับไปไม่มีใครอยู่ มีเพียงบอยที่กำลังเพ่งมองรอยตัวเลขที่เริ่มปรากฏขึ้น ผมขนลุกซู่ทั้งตัว ใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก ไม่นานนัก รอยคล้ายตัวเลขก็ขึ้นชัด เจ็ด เก้า บอยดีใจมาก บอกว่าเป็นเลขเด็ดแน่ๆ แต่ผมกลับมองเห็นมากกว่านั้น ตรงร่องเปลือกไม้เหมือนจะมีรอยมือเล็กๆ กำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้แป้ง ผมสะดุ้งจนเผลอทำไฟฉายหล่น เสียงกระแทกพื้นดังโป๊ก ความมืดกลืนเข้ามาทันที และในความมืดนั้น ผมกับบอยต่างได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงแผ่วๆ ดังลอยมากับลม ขนลุกไปทั่วทั้งร่าง ผมรีบคว้าไฟฉายขึ้นมาเปิด แต่ไฟกระพริบติดๆ ดับๆ เผยให้เห็นเงาร่างผู้หญิงผมยาวในชุดขาว ยืนพิงต้นโพธิ์ ดวงตาว่างเปล่ามองตรงมาที่เรา บอยหน้าซีดเผือด รีบคว้ามือผมแล้ววิ่งกลับออกมาจากตรงนั้น โดยไม่หันหลังกลับ พอถึงหมู่บ้าน เราหอบหายใจแรงทั้งคู่ บอยพูดเสียงสั่นว่า "กูเห็นเหมือนมึงใช่ไหม" ผมไม่ตอบ ได้แต่พยักหน้า เช้าวันต่อมา มีคนมาจุดธูปขอหวยที่ต้นโพธิ์นั้นตามปกติ และหลายคนพูดตรงกันว่า มองเห็นเลขเดียวกันคือ เจ็ด เก้า จริงๆ แต่ผมกับบอยไม่กล้าซื้อหวยเลขนั้นเลย เพราะยังติดตากับสายตาว่างเปล่าของวิญญาณเมื่อคืน จนวันนี้เวลาผ่านไปนาน ผมยังจำความรู้สึกได้ชัด ทุกครั้งที่มีใครพูดถึงการไปขูดต้นไม้หาเลขเด็ด ผมจะรีบส่ายหัวทันที เพราะผมเชื่อแล้วว่า เลขที่ได้มาอาจแลกมากับบางสิ่งที่เราไม่ควรยุ่งด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ